สวัสดีค่ะในช่องอันปัน Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาเซอร์ไพรส์น้องนะคะ เราจะมาเซอร์ไพรส์นี่เราแอบเอา pop it น้องมาให้น้องหาไม่เจอ แล้วก็ เราก็จะไปให้น้องแล้วก็ช็อกโกแลตหัวใจ
พอเอียรอเพียน
แล้วก็วิตามินซีที่น้องอยากได้นะคะ อุปกรณ์ก็มีกรรไกร
ดูที่เนี่ย
เทปสองอันเลย แล้วก็กล่องค่ะ กล่องใหญ่แต่ของน้อย
เขียนอ่าน
แล้วก็แบบนี้เลยนะคะ ก็ปีบลงไป ก็แกะออกมา
ปันคำว่าปันใช่ป่ะเออปันใช่เออ เจริญ
แกะออกมาแบบนี้นะคะ
เติมเลยนะสาว
นี่ มันจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะเราอยู่ร้านค้าค่ะ มาถ่ายร้านค้าเพราะมีเน็ตค่ะ ที่บ้านเราไม่มีเน็ตนะคะ นี่ก็ปิดค่ะ
ขึ้น
เสร็จแล้วก็แปะค่ะ
ตำรวจ ใช่ไหม เฮ้ย แม่กลไหม ไม่ใช่ตำคำว่าตำอยู่ตรงนี้
นี่ติดเทปไว้แล้วค่ะ
ใช่ไหมแม่กลไหมล่ะ ใช่ไหมมีกระจานไหมดูดิ มันก็ใช่อย่างเดียวเลยอ่ะ เนี่ยมันมีกระจานสะกดไหมล่ะดูดิ
คือว่า เทปที่มันนี้มันไม่ค่อย ติดนะคะ เราจะ ไปเอาเทปอันนั้นมาก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราไปเอาเทปใหม่มาติดแน่ๆ เพราะว่าเทปนั้น เราเผลออันนั้นค่ะ นี่แปะแค่นี้ เทปที่เหนียวที่สุดค่ะ โอ้ ตัดง่ายด้วยค่ะก็จะติด โอ้ ติดมือแล้วค่ะ แค่นี้พอแล้วค่ะ
ถึงข้อไหนก็ ถึงหน้าไหนก็
ไปอีกก็ตัดค่ะ โอ้ มันติดนะคะ ติดเสร็จก็ ใส่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ของใส่ให้น้องค่ะ pop it pop it ให้น้อง ก็ช็อกโกแลตค่ะ
หนูก็พิมพ์ไปแล้วมันไม่มี
เสร็จแล้วก็วิตามินซีที่น้องอยากกินค่ะ เสร็จแค่นี้เลยค่ะ เราจะไปเอาของมาเพิ่มนะคะ แล้วจากนั้นก็เอานี้ใส่ลงไปอีกค่ะ เป็นกระเป๋านางเงือกค่ะ รูดได้หดได้น้องแล้วก็อยากได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นกระเป๋าสี นี่ของเราเราให้น้องน้องอยากได้เหมือนกันค่ะ ของเท่านี้นะคะ ก็ปิดค่ะ โอ้โห ปิดนี้ ก็โอ้ มันติดลืมไปเลย
มาเร็ว
โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ๋อ พอดีมีคนเดินผ่านค่ะ
62 ถึง 66
มันออก หนึบมากเลย โอ้ โอ้ ช่วยด้วยค่ะ มันติดมือหนู
ถึง
โอ้ โอ้
มาเดี๋ยวไป มาตรา 6
ปิดดีๆค่ะ ปิดดีๆ อย่าให้น้องเห็น
ให้นักเรียนฝึกอ่าน
น้องก็จะส่อง
คำในชีวิตประจำวัน
นี่เป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ว้าว นี่นะคะ ของน้องเรา
ยีราฟ
ก็จะติดของสวยๆไว้ในนี้ด้วยค่ะ
ทับ
ถ่ายยังไงเนี่ย เอาติดของสวยๆไว้ในนี้ก็ได้ค่ะ ปึ๊บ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 แกะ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 
เคารพ เคารพ คุณ วาบาคุณบา ราบเรียบ เยียบเทียบ
ความสวยงามค่ะ
เงียบชิด เงียบชิด เงียบเชียบอะไรตัวหาเขาเงียบชิดเงียบชิด เงียบเชียบ เหยียบย่ำ ธรรมะ
นี่ใส่ของไว้เลย สร้างสีสัน
ทดสอบ รอบคอบ กรอบรูป เทียน เรียนแบบ แบบหลัง ตำรับ ตรา ให้นักเรียนระบายสีลงในกบที่มีคำในมาตรากบ
อีกสีหนึ่งค่ะ
มาตรากบดูดิ คำไหนมาตรากบอ่ะ
เสร็จแล้วก็แปะ
อันนี้มาตรากบ
แปะเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ
ไปเก็บอันนั้นมา
ก็จะเป็นหลักสีสีฟ้าตรงนี้
ใบกะเพราพอแล้ว
ก็แปะไปเรื่อยๆ แปะตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ได้ครึ่งทางแล้วนะคะ นี่เอาอันนี้ ต่อไปก็เป็นอันนี้ค่ะ ตัดมา
บ้าน
ยาวๆค่ะ
บ้าน
เอายาวๆ
เตรียมของเร็ว
แบบนี้นะคะ
ไปจะเอาใบเก็บใบกะเพรา
เร็ว
ถ้าได้ยินเสียงคนก็ขออภัยด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะ
เพราะว่าคือร้านขายของค่ะ เขาก็เลยมีการพูดคุยเยอะนะคะ
บด ปลาหมึกมี ชิ้นผักรวม
ไปเก็บกะเพราให้นะโดม
นี่ค่ะ
ถึงเวลาแล้ว เอิ้นยากและดังมัน
ยังไม่น่ากินสิ
นี่ นี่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 แปะแปะ
ไปเก็บใบกะเพราเข้าใจว่าบักปั้น
แล้วก็แปะ
เก็บเยอะๆเลย
ด้วยค่ะ
กินง่วงเด้อ
นี่ ตัดอีกค่ะมันถ้ามันไม่พอ แล้วเราก็จะมาเรียกน้องเข้ากล่องแบบที่น้องไม่รู้ตัวค่ะ แกล้งน้องกันนะ
ก็ผัดลายเขาบอกมันเหลือเด้อ เก็บลายมันกิน กะเพรามันลูก ไม่กินอะไรอ่ะ
ผัดพอกินคนเดียวนี่นะ
กะเพราไม่หมู
กินกับลูกสาวก็ได้ เอาปั้นมันกินละมั้งมันหิวอ่ะ
เออขันบักปั้นบักกินก็ไม่ต้องให้มันกินไม่ต้องผัดเพื่อมา
เออ เฉยเนาะที่ก็อยากนี่แหละ
นี่ก็ติด
มันไม่กิน ผัดกินแค่คนที่อยากผู้ใดอยาก
เอากระดูกมันยังมาได้ใส่กันหรอ
ได้อยู่นะ
ใส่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 
ตา
พอเสร็จแล้วก็ไปเรียกน้องมากันนะคะ เราจะตั้งกล้องตรงที่น้องเขามองไม่เห็นค่ะ ให้น้องแบบนี้เลยนะคะ
เอา เดี๋ยว มันไม่กระเตื้องเดี๋ยว
เขียงมานี่เร็วพี่มีของมาให้ เร็วๆมาเร็วขิง
น้องทำงานอยู่
อ้าวให้น้องมาแป๊บหนึ่งนะ
บอยเอิ้นไป
ให้ไปแป๊บหนึ่ง
เขากำลัง
โอเค คือ ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะน้อง ทำงานอยู่ คือเราไปเจอของมา
ใบมะกรูด
เอาไปใส่ด้วยนะคะ มานี่หน่อย เอาของมา ไปเปิด <laughs> เปิดเองไหม
เปิดเอง
เหนียว
คนเซอร์ไพรส์ชอบไม่เปิดให้ ว้าวเราต้องดีใจกันใช่ไหม ต้องดีใจใช่ไหม
แล้วแต่
ฉันดีใจว่าที่สิ่งนี้ไป
แล้ว pop it
ฉันโตแล้วฉันต้องมาเล่นของอย่างนี้วิตามินซีกินแล้วบ้า อะไร
เอาไม่ต้องไปสิ
ว้าวขนมฟรีขโมยแป๊บ ไป
หมดยัง
กล่องฟรีใช่ไหมขอบคุณ มันใส่หมวกไม่ได้อ่ะ
โอ้ยมันติดผม เขาให้เอาของไม่ได้ให้เอากล่อง
กล่องมาสำคัญกว่า
ขอบคุณคนที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ